ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่รถยนต์ที่สร้างปรากฏการณ์สะเทือนวงการยานยนต์ นั่นคือ Chevrolet Camaro Z28 ปี 2026 ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Camaro คือคำตอบของ Chevrolet สู่ขุมพลังอเมริกัน แท้ๆเครื่องยนต์ที่ผสานพลังดิบเข้ากับความแม่นยำระดับรถแข่งและด้วย Z28 ใหม่ล่าสุดนี้ Chevrolet ได้ยกระดับทุกสิ่งที่เรารักใน Camaro ให้เหนือชั้นยิ่งขึ้นไปอีกนี่ ไม่ใช่แค่เวอร์ชั่นคลาสสิกที่ปรับโฉมใหม่ แต่มันคือการกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งของรถสปอร์ตพันแกร่งออกแบบมาเพื่อผู้ที่ชื่นชอบ ความเร็วการควบคุมรถและเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ V8 แบบดูดอากาศเข้า ตั้งแต่แรกเห็น Z28 ใหม่ ก็โดดเด่นสะดุดตาดีไซน์ดุดันใช้งานได้จริง และทรงพลังอย่างไม่ต้องสงสัยด้านหน้ารถมีรูปทรงที่กว้างขึ้น พร้อมสปอตลิเตอร์แอโรไดนามิกที่ช่วยระบายอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพฝากระโปรงมีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่บ่งบอกถึงพละกำลังที่ซ่อนเร้นอยู่ด้านล่าง และเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมบ่งบอกถึงสมรรถนะในทุกมุมมองทีมออกแบบของเชฟโรเลตตั้งใจอย่างชัดเจน ที่จะมอบภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนนให้กับรถคันนี้ แต่ในขณะเดียวกันช่องระบายอากาศครีบและส่วนโค้งต่างๆ ก็ล้วนมีจุดประสงค์เดียวกัน ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ที่ดุดัน แต่คือการทะยานผ่านอากาศและเกาะถนนอย่างมั่นคงเมื่อต้องเร่งเครื่องจนถึงขีดสุด เอาละมาพูดถึงสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงกันบ้าง เพราะนี่คือจุดที่ Z28 สมกับฉายาตำนานอย่างแท้จริงเชฟโรเลตได้ติดตั้งเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.6 ลิตรไร้ระบบอัดอากาศ ให้กำลังมหาศาลถึง 670 แรงม้า และแรงบิด 620 ปอนด์ฟุตเครื่องยนต์นี้คือการเฉลิมฉลองพลังอันดิบเถื่อน ที่ไม่มีการปรุงแต่งใดๆ ปราศจากเทอร์โบซูเปอร์ชาร์เจอร์มีเพียงปริมาตรกระบอกสูบและความชาญฉลาดทางวิศวกรรมเร่งเครื่องได้สูงตอบสนองคันเร่งทันใจ พร้อมเสียงเครื่องยนต์ อันทรงพลังที่รถยนต์ไฟฟ้าไม่สามารถเลียนแบบได้ Z28 มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเป็นณอุปกรณ์มาตรฐานมอบประสบการณ์การขับขี่แบบคลาสสิก และการเชื่อมต่อที่ครบครัน ขณะเดียวกัน ก็มีเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ตอบสนองฉับไวดุจสายฟ้าให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะสูงสุด ในสนามแข่ง แน่นอนว่าสมรรถนะคือหัวใจสำคัญของ Z28 อัตราเร่งจาก 0 ถึง 60 ไมล์ใช้เวลาเพียง 3 วินาทีเศษ และทำเวลาควอเตอร์ไมล์ได้ต่ำกว่า 11 วินาที แต่สิ่งที่ทำให้ Camaro คันนี้พิเศษอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความเร็วบนทางตรงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการควบคุมรถอีกด้วยตัวรถมาพร้อมระบบช่วงล่างที่เน้นการใช้งานในสนามแข่ง พร้อมระบบควบคุมการขับขี่แบบแม่เหล็กเบรกคาร์บอนเซรามิก น้ำหนักเบาและยางมิชลินไพลสปอร์ตกับ2หุ้ม ด้วยล้อฟอร์ดขนาด 20 นิ้ว เมื่อผสานกับแพลตฟอร์มขับเคลื่อนล้อหลังที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อความสมดุลคุณจะไอ ดอรถที่เข้าโค้งได้อย่างดุดันไม่แพ้การเร่งความเร็วเชฟโรเลตไม่ได้สร้างรถคันนี้ขึ้นมาเพื่อการแข่งขันแดร็กเท่านั้น แต่มันคือเครื่องจักรที่พร้อมลุยในสนามแข่งเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ และทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกเพลิดเพลินในทุกช่วงเวลา เมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะพบว่า Z28 ยังคงรักษาปรัชญาที่เน้น สมรรถนะอย่างตรงไปตรงมาภายในห้องโดยสารปราศจากความหรูหราที่ไม่จำเป็นแต่ยังคงให้ความรู้สึกหรูหราเบาะนั่ง bucket seat Recaro น้ำหนักเบาช่วยให้คุณควบคุมรถได้อย่างมั่นคงขณะเข้าโค้งอย่างดุดันพื้นผิว Alcantara มอบการยึดเกาะ และความสบาย และพวงมาลัยแบบฐานเรีย